อ้าวนี่ไงอ่ะเชิญขน เพื่อจะไปเทปูนเทฐานวันนี้ อ่าจ้าหวัดดีหวัดดีหวัดดี นี่เข้ากล้องหน่อยหวัดดีคนสวยหวัดดี อ้าวนี่ คุณไพบูลย์ไพบูลย์หวัดดีครับโอ้โหหลายอ่าหวัดดีหวัดดี ไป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  ของเราใช้แรงงานเด็กสตรีคนชราเนาะ ฮ่าฮ่า อ่าอย่าโอ้อย่าโอ้รีบรีบเข้า ไอ้โบ๊ทไหนหันหน้ามาดูหน่อยสิสู้สู้ โอ้โหดีเว้ยเฮ้ย เด็กน้อยเด็กน้อยแกไปขนหินหรือยัง <laughs> อ่าตอนนี้เรากำลังถ่ายทำการเทฐานพระฐานที่ห้าสิบสองของบุญญพลัง เออ นี่เสาก็ใหญ่ เป็นไงก็เอ๋ เออ
เริ่มแล้วครับตาแรกนะครับ
น้องมาช่วยกัน นี่ฐานต่างๆมากมายก่ายกอง นี่ก็ช่วยกันขนหินขึ้นมา ชื่อจ่าวินเป็นฐานเรือ นี่วินหันมามองหน่อยสิที่ไปไหน อ๋อหวัดดีหวัดดีหวัดดีขนข้าวขนข้าวมองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อย อ่าอ่าโอเคโอเคโอเคหวัดดีครับ อ่า โอ้น้องๆก็ช่วยกันขนอยู่ทางโน้นขึ้นมานะครับช่วยกันขนช่วยกันขน อ่าน้องๆทหารช่วยกัน กระจายเทปูน อ่าอย่าโอ้อย่าโอ้ทำงานทำงานเร็ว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  ทำงานทำงาน อ่าหมกเม็ดนี่หว่าเอาหินใส่เยอะๆอ่ามาหาใส่พอแล้วหินแค่นี้พอแล้ว อ่าอ่านี่หน่วยบริการน้ำยกมือหน่อย